ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับเอาสำหรับแรงนี้นะครับแอดกะ ได้ มาจากทางในตัวอำเภอนะครับเนาะซึ่งแอดลงคลิปไปบ่นานนะครับพระอาจารย์ สายเขมรเนาะครับเนาะ กะเบิ่งในความเป็นอยู่ของหลวงปู่หลวงตาแล้วก็สงสารหลวงปู่หลวงตานะครับพระอาจารย์ก็เลยให้แอดพาไปซื้อ ธูปซื้อเทียนนะครับพร้อมน้ำ มา ถวายหลวงปู่หลวงตานะครับ เพราะว่าพระอาจารย์ก็เคยอยู่แบบลำบากมาเช่นกันนะครับพระอาจารย์ถึงได้สงสารหลวงปู่หลวงตาก็เลยให้แอดพา ไป ซื้อ น้ำขวดน้ำแพ็คมาถวายหลวงปู่หลวงตากันนะครับ เพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นเคยลำบากมาแล้วนะครับก็บ่อยากให้หลวงปู่หลวงตาลำบากนะครับ อยากอำนวยความสะดวกให้แก่หลวงปู่หลวงตาแอดก็เลยได้พาไปนะครับ เอาก็ มาเข้าไป ทางด้านในพร้อมๆกันนะครับ FC ทุกท่านครับ
เดี๋ยวนะ จากรถครับ
ครับช่วงนี้ก็กำลัง ขนน้ำขนธูปขนเทียนนะครับ ซึ่งพระอาจารย์พร้อมด้วยแม่บัวกำลังขนไปนะครับ
น้ำมาเร็ว
เอาช่วยกันนะครับร่วมด้วยช่วยกัน มาถวายหลวงปู่โอ้ หลวงปู่ก็อยู่
น้ำเร็วครับเร็วโอ้ยพอเอ้ย
มึงแน่ครับความเป็นอยู่ของหลวงปู่หลวงตาก็ได้
อยู่จังไดผู้เดียวเว้ยเอา
ได้อยู่
เออ เออเออ นะ มีธูปเด้อข้าหน่อย
ครับครับคนเล็กครับ
มีธูปอันนี้เทียนข้าหน่อย
โอ้เทียนเล็ก
เทียน
เอา
ดึงไป
กับบ่น้อยดอก
ได้
นี่ก็เทียนนี่เห็นบ่เนี่ย
ครับครับครับ
ก็ได้
เทียน
ใส่เป็นแสงสว่างเนาะครับ
ใช่แสงสว่างครับโอ้เอออย่างเงี้ยพอ
เนี่ย นี่ละ ที่นี่ หากล้อง
ห้ากล่องขอเทียนเล็กครับ
คือกันล่ะครับ เอาไปอยู่ใส่คือกันนะพ่อเอ้ยอยู่นี่
ครับ โอ้ผมอยู่กรุงเทพสบายเขานิมนต์มาเนี่ย เขานิมนต์มาเนี่ย
เอานี่เอามองมันสบายใจเฮาเนี่ยนี่หาอันนี่
ใช่ใช่ครับ ไม่หล่นให้ไม่หล่นแล้วไม่เป็นไรครับ
เอาใส่ถุง นะ
ไฟดับ
เอาเลยครับ
นี่นะ ใส่กับพุงจริงคือกัน
ถุงไม่ต้องทิ้งครับถุงไม่ต้องทิ้งเก็บไว้ใส่ขยะ
ครับไม่ต้องถุง
ครับใส่ขยะ
เดี๋ยวใส่หัวเทียนไว้
ครับครับ
อยู่ได้โดนปานใดแล้วก็อยู่นี่
5 ปี
5 ปี อยู่จังซี่บ่ครับน้อง
5ปี เนี่ยอยู่อย่างเงี้ยโยมว่าเที่ยวไฟเพิ่งมาถวายปีแล้วเนี่ย
โอ
กำลังมาคิดเนี่ย
้
แต่ก่อน
ครับครับครับ
แต่ก่อนก็ใส่ตะเกียงกับบ่ครับหลวงปู่
ใช้ตะเกียงอย่างเดียวเทียนกับตะเกียง
นี่นะ
เพราะหลวงปู่เรียนถวายมาเยอะทีง4
ย้ำ
คู่5 คู่อ่ะ
ครับผม
พอดีแกไปอยู่โน่นไปบ้านพรเจริญ
อ่า
ไปอยู่บ้านพรเจริญแกก็วัดมันเลยไม่มีพระอยู่ไงวัดบ้านเนี่ย เขานิมนต์ไปบอกไม่ไปมันสบายกันไป
อ๋อ
<laughs>
สบายแล้วคนมันเยอะแล้วอยู่ไปอยู่มาเดี๋ยวปัญหามันเกิด
ครับผม
กลัวตัวนี้เนี่ย กลัวความอิจฉามัคคทายกเนี่ย พวกไวยาวัจกรเนี่ยมันอิจฉากันกลัวตัวนี้เนี่ยเพราะเราไม่ได้ฉันเสร็จแจกหมดไม่เก็บ
อ๋อ ครับ
แจกหมด
กำเนิดเกิดนี่หลวงพ่ออยู่ที่ไหนครับ
อำเภอสัมพาน
สัมพันธ์
ตำบลสัมพานอำเภอ
นครปฐมบ่ครับ
นครป
สัมพานจังหวัดนครปฐม
นครปฐม
โรงเรียนในร้อยตำรวจสัมพานรู้จักหมด
อ๋อครับ
เพราะตำรวจจบร้อยตรีต้องจบที่บ้านหมด นั่นเนี่ย
อืม
จบร้อยตรีจบผู้กำกับจบนายพลมันไปติดยาวที่บ้านหมด
ครับ
ยศที่บ้านหมด น้องมานิมนต์ให้กลับยังไม่กลับเลย
โอ้เกียบเป็นผมบ่นั่งรถมานำไอ้ท่องใสพารวยพุ่นน้อยเนาะ
<laughs> เออ
อ่า ทองใสพารวยหาก็แปดพารวยตรงเต็งพารวย อ่า
อืม
สายเขมรพารวยเกียบเป็นผมบ่มา
ใช่คอมเมนต์พ่อด้วยครับ
โอ
คัน้บ่มาผมก็สิบ่ได้เอาหยังมา
ใช่ใช่
แล้วผมมาเห็นแล้วผมโอ้มันคักกว่าทั้งพุ่นตัวนี้ซั่นน่ะว่า
คักกว่าก็บอกแล้วอยู่แบบพระ
ครับ
มีก็ใช้ไม่มีก็ไม่ใช้
ครับ
นั่นเนี่ย
นั่นล่ะเอาก็อยู่จังซี่ล่ะ
ใช่ก็โยมคิดยังมี50 ตังค์อยู่ต้อง4 เดือนอยู่ได้อ่ะ
อ่า
เพราะเราถือบิณฑบาตฉันก็อยู่รอดแล้ว
ครับแม่นแม่นครับแม่น
อย่าไปหวังเงินมันไม่ต้องไปหวังเพราะว่าตัวนั้นตัวพิษภัยของเราเลยอ่ะตัวพิษภัยได้เยอะทำดีก็ดีไม่ดีก็ไปเลย
อาครับ อา อา
ครับผม
<laughs> นั่นแหละ
มันก็ใช้แสงสว่างเรานี่ล่ะธูปเทียนเราก็มีบัด
ใช่แสงสว่างใช่
อยู่ป่าอยู่จั่งซี้ล่ะ
ใช่
เราบ่ต้องไปอยู่
ใช่ใช่
วิเศษวิโสมันดอก
ใช่ใช่
มันก็ว่าอยู่บ่ต้องไปอยู่วิเศษวิโสมันอยู่จั่งใดก็อยู่ได้อยู่แบบสมถะอยู่แบบมักง่ายมักง่ายแต่สันโดษสันโดษแต่มักง่ายสิไปไสมาไสมันก็ง่าย
อยู่ได้ใช่ ใช่ มันง่ายใช่
ใช่ไหมครับ
ขนาดเจ้าน้ำเพอเจ้าคุณนิมนต์กลับยังไม่กลับเลย
อืม
เจ้าคุณแก้วที่สัมพานอำเภอสัมพานเนี่ย
ครับ
นั่นนิมนต์ให้กลับไปผมไม่กลับชอบอยู่เงียบๆชอบอยู่ขนาดพระครูมาเราหนีเลยอ่ะ
อืม
<laughs> ปี 49 50มั้ง49เป็นเจ้าวาดอยู่นี่ไงอยู่บ้านทอนโพธิสัย
ครับ อืม
พระครูโกศลแต่งตั้งให้เลยไปหาร้อยแห่งแก้วแล้วก็ลาท่าน
ครับ
นั่นเนี่ยเพราะเราไม่ชอบรู้คนนู้นอย่างคนนี้อย่าง
อืม
แล้วจังหวะหวยมันเข้าตอนนั้นไงเข้า2 งวดติดเลยนายอำเภอมาหาเลยนะ
อาๆ
อ๋อครับผม
นายอำเภออ่ะ ขนาดมากับปลัดอยู่อย่างเงี้ย
เนี่ยหลังคาเนี่ยอย่างกระต๊อบเนี่ย
หลังคาฝนตกรั่วหมด
รั่วอีกแล้ว
ไปดูได้เลย
อ้าวจ้ะ
เนี่ยเพราะปีนี้ว่าตั้งใจว่าจะหาคนมาทำหลังคานะ
นี่ก็มืดแล้วเนาะ อา
เปลี่ยนใหม่เลยไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวฝนตกมาไปดูนองเลย
อา อาจ้ะๆเดี๋ยว
นั่นนองหมดที่นี่ก็นองทนเอา
ก็จั่งเอาสายบุญเนาะ
นั่น ใช่ใช่บุญ
สายบุญสาย FC
ใช่ใช่
ส่อง ทองใสพารวย5 9 598พารวยตุงเตียงพารวย
ใช่
สายเขมรพารวยเนาะ
ใช่
ถ้าได้เห็นในสภาพที่หลวงพ่อท่านอยู่เนาะ
ใช่
5 ปี
5 ปี
กุฏิก็ไม่เหมือนกุฏิก็เหมือนกับพระอาจารย์สายเขมรอยู่เหมือนกัน
นั่นแหละ
แต่พระอาจารย์สายเขมรมานี่พระอาจารย์สายเขมรเกิดศรัทธา
ที่เก็บของ ใช่
ไฟฟ้าก็ไม่มี ใส่หลอดบักฮุงติงคือกัน
น้ำก็ไม่มีต้องไปส่งน้ำนู่นในบ่อ
หลอดบักฮุงติงหลอดฮุงติงใส่หม้อแบตเสียบคือกันครับอาจารย์สายเขมร
ใช่ใช่
<laughs> แต่ว่าเห็นแล้วบัดนี้
ไอ้นี่มีแสงแดดก็สว่างหน่อยไม่มีก็มืดตื้อต้องใช้เทียนตลอด
อ่า อ่า ต้องใส่ธูปใส่เทียน
ใช่พอนี้แสงอาทิตย์ก็ได้ใช้
ใส่เทียน อืม
เดินต้องคำเอาอ่ะ ต้องทำเพราะปืนมันตีเขาตาข้างขวา
เอา สาธุเฮาจังค่อยมาเฮ็ดซอยกันอยู่กลางป่า
ใช่ กลางขวา
FC เอ้ยพี่น้องอยู่กลางป่า
ใช่ นั่นแหละ
อยู่กลางป่าบ่มีไฟดี
ใช่
อาจารย์สายเขมรก็ว่ามันบ่มีคือกันบัดนี้แห้งคักกว่าอาจารย์สายเขมรเพราะว่าอาจารย์สายเขมรมีโซลาร์เซลล์มาอยู่
ใช่ นั่นแหละ
บัดนี้ก็สิเอามาให้ทั้งหลวงพ่อเพิ่น
ก็ ใช่ถ้าศรัทธาขอสังกะสีมุมหลังคานะพอแล้ว
จ้าจ้าจ้าหลวงพ่อเดี๋ยวผมจะ
นั่นแหละ
จัดการให้
เอาเลยเอาแล้วอาจารย์ใช่
เรื่องสังกะสี จ้า
ดีแล้วดีแล้วครับ
<coughs> เดี๋ยวจะจัดการให้
ใช่ดีแล้วสาธุได้อยู่ได้เพราะอะไร
ครับ อ่า
ที่กุฏิที่อยู่ไม่มีประตูเลยนะ
อ่า
หน้าต่างไม่มีแต่ประตูเปิดปิดอย่างเดียว เพราะจะไม่ต้องการสัมผัสแต่ใครเลยอยากให้อยู่เงียบๆอยู่สงบ
อืม
เนี่ยต้องการอย่างเงี้ยใช่เพราะบิณฑบาตฉันเนี่ยก็อยู่รอดแล้วคิดเงี้ย
ครับ ครับ
อยู่แบบพระเนี่ยคิดอย่างเงี้ยอยู่แบบพระเราอย่าไปโลภมากเพราะโลภมากนี่ไปหลายรายแล้วดีเนี่ยนะ
อืม อืม อืมครับ
นั่นเนี่ย พอเงินเยอะมันก็เป็นพิษกับศพเป็นพระอีกของพระอีก คนนั้นก็มาหลอก
ก็นี่แหละที่มาหาหลวงพ่อนี่มีใครคิดแบบผมบ้างเนี่ยฮะมีไหมที่เข้ามาปุ๊บปุ๊บปุ๊บกันน่ะเห็นไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไหม
มีแต่ฉาบฉวย
เห็นไหม
ฉาบฉวยใช่
มากี่องค์แล้วมาเนี่ย
โอ้เยอะเลยล่ะ
เยอะเยอะเลยเดี๋ยวมีเอามีใคร
ใช่เยอะเลย
มาอย่างนี้เหมือนกับผมไหมเนี่ย
ไม่มี
นี่ธูปเทียนเนี่ย
ใช่
น้ำนี่มีไหมเนี่ย
น้ำมีน้ำมี
แต่ธูปเทียนไม่มี
น้ำ ไม่มี เพราะเขามาหวังธูปเทียนของเรานั่นเลยบอกตรงหวังธูปหวังเทียนพูดตรงๆเลย
อ๋อ ก็ผมเห็นแล้วมันไม่มีอะไรเนี่ย
<laughs> นั่นเนี่ย
อ่า
ใช้กันจนหมดน่ะหมดแล้วก็ไม่รู้ว่าไหว้มือเปล่าอ่ะนั่นน่ะ
นะ ผมเห็นว่าไม่มีอะไรผมก็โอ้
ดีแล้วดีแล้วใช่
ว่าเราลำบากหลวงพ่อยิ่งลำบากตาหลวงพ่อก็ไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นใช่
มองไม่เห็นมันเป็น
มันเห็นลางๆ
สลัว
ฟืนมันตีตาไงตอนที่ฟันฟืนจะติดน้ำต้มน้ำร้อนไงฟืนมันตี
อ๋อ ครับครับ โอ้เมื่อไหร่เนี่ยอาจารย์สายเขมรจะถึง100หลวงพ่อเนาะนี่เนาะ
<laughs> อยู่มาทั่วเลยนะ
ครับ
นราธิวาส กระบี่
อืม
แล้วก็อะไร กระบี่แล้วมาสุราษฎร์
อืม
ชุมพรเพื่อนเป็นพระครูหมดที่มนไปนะ
ครับ
แล้วทางเชียงใหม่สุดเลยก็พะเยา
ครับ
เจ้ายาวแพร่อุตรดิตถ์อุตรดิตถ์สุโขทัยไปมาทั่วเลยเขานิมนต์ไปไม่ได้ไปอยู่เองนะ
อืม อืมครับ
เขารถมารับนิมนต์ไปเขาเห็นเราชอบอยู่สงบไง
ครับ
ขนาดหลวงพ่อพระครูนันงงเลยโอ้อยู่ได้ยังไงแล้วอยู่บนเขามองคนทั้งหัวไม่ขีดอ่ะ
ครับ
แล้วที่นั่นดุแม่นางผีไอ้ผีคว้าดุ ดุมากเลยแม่นางดอย
อืม ครับ
อืม
โยมแอดมาจากสุโขทัยไปเยี่ยมบางคืนมานอนที่เราอ่ะแม่นางดอยให้เห็นเลยผู้หญิงสูงขาว
อืม
แต่ผิวขาวน้ำเหลืองเละเลยร้องตะโกนเรียกให้เราช่วยออกมาก็ไปแล้ว ออกมาก็ไปแล้วเพราะเราอย่าไปเบียดเบียนเขาเราไม่มีใครยุ่งเราหรอก
อืม
เรากรวดน้ำมากินเขาจะหนีเองอ่ะใช่หนีเอง
นี่แหละคือที่ผมมาน่ะที่ผมเห็นน่ะมันไม่มีอะไร
ใช่นั่นแหละ
คุยกับจากหลวงพ่อเสร็จปุ๊บผมก็เข้าอำเภอเลย
อ๋อครับดีแล้วดีแล้วใช่
เนี่ย เข้าอำเภอแล้วก็เอามาให้
ขนาดพระด้วนนะ
ครับ
ถ้วยชามแก้วเอาไปหมดเลยถ้วยมีหลงมันเป็นทุกข์ใช่นั่นแหละมันเป็นทุกข์
อ๋อ นั่นแหละมันเป็นทุกข์นั่นแหละ มันจะเป็นทุกข์เรา
ใจ
อืม แล้วก็อยู่ไปเรื่อย
ใช่อยู่ไปเรื่อยๆมันนึกยังไงแล้วก็น้องนิมนต์ยังไม่กลับเลย
ๆครับ
เมื่อวานโทรมาเขากลับโอ้ไม่กลับหรอกเจ้าคุณแก้วคิดถึงบอก
ตัวกัน
อ่า
กับหลวงปู่
ขอแนวทางกับหลวงพ่อบ่
<laughs>
อ่ะเอาหลวงปู่ลองพูดมาหน่อยๆดิ
หวยอะไร
เออ
ก็ได้แล้วไงพวกโยมไปแล้วไง
อ่าเอา
344เนี่ยผู้หญิงมาเขียนให้บนกระดานดำเลย
โอ
อ่าอ่าอ่า
้ 344
ตัวเดียว 344
344อ่า
เพราะของขวัญนะอย่าไปเล่นมากนะขวัญลอตเตอรี่
อืม
ครับผม
ทิ้งไปใบสองใบพอแล้วไม่ต้องไปหวังอะไร
อื ม ก่อนเนี่ย
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขังพระลังสา
สาธ
ธ
สาธุ
ุ
ุ